ซอยแล้ว
จุมเรียบซูรแม่เอาบางปอนกรุบกรุบเนี่ยวันนี้นะคะเหมยจะพาทุกคนมาทำเมนูบ้านๆของเขมรสุรินทร์เนาะภาษาเขมรสอสเรนยังยาวทาบอกกระดาวคณะเรจากก็คือยอดอ่อนเนาะลูกอ่อนๆของขนุนนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ด้วย
อืม
อ่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวจะให้แม่ใส่พริกลงไป
ใส่ไปกี่เม็ด
นี่ ใส่ไปเลย อันนี้แม่เป็นเชฟ
กลมเผ็ดมากครับ
กินด้วย
แต่แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเมียทำกับข้าวแล้วผัวนั่งรอกินเออ
ทำ เนื้อจำเคลียนอ่า นั่ง
เนี่ย
นี่
รอกินหิว
ยายกิน ด้วย
ทำ
เคลียนให้เนาะเจ้า
อืม
ของชอบของพ่อนะเนี่ย
เจ้าเคลียนให้เนาะเจ้า
ใช
อืม่ ทำอย่างก็กินเป็นเนาะ
ใส่
อนุอนุว่าอะไรอร่อย
ตัดแตะแล้วไหนดักที่เต๊ะ
กินเป็นต้องใส่
ใส่พริกอีกเม็ดหนึ่ง
อืม
เราชอบใส่น้ำตาล
ลองไป
ว่า
ไม่เป็น
ใช้น้ำตาลบ่ไม่
มันมันไม่
อ่า
เอาพ่อแปลอันนั้นใส่
เค็ม มันจะเป็นความหวานเนาะ
ดัก
ต่อไปใส่อะไร ใส่เลยบอกใส่ขนาดเลยนะ
ใส่ใบ
ใส่นี่ก่อนเลยเนาะมันต้อง
มาเลยเออดักเลยอืม
ให้มันละเอียด
ดักดักดักดังตรวยขนาดก็คือเป็นยอดอ่อนเนาะแล้วก็แพลกระจายกระจายคัน
ดัง ต้องยอดอืม
ใส่
นอเวีย
เวียนะ
ใบมันด้วย
หน่อยใบมันด้วย
โอ้โหจะบอกว่าเป็นเมนูแบบสุดแซ่บ
ลักเวีย ลักเวียพอง
ยามบ้างของเขมรสุรินทร์นะที่ชอบ
นี่แหละนี่ นี่
อืมใส่ใบมันด้วย
พอมใจ
ยืนกัดยืนดัก
นี่
อืม
ใส่ไปเลย โอ้กระใจเนาะ
จับไปเลย
เพราะใส่ใส่ใบมันอ่ะ
หนูก็ชอบ
อืม
ใส่มะขาม
กัดเอาเลยเอา เอาเปียกมีไหม
มะขาม
อือฮึ
นี่
อ่า
ใส่มะขามคนรอกิน
ใส่มะขาม
ใบมัน
อืม
ไปเดิมมันจะไง
ไว้
มันผลประโยชน์
ถึงต้องใส่เยอะด้วยอะไหม
อืมทำไมไปเดิมจะกระรุกบาวานจะก็ได้ตี
ใช่ต้องใส่ให้หมดเลย อืมหบแต่คลักหบแต่
อืมบาวานความดันจะก็ตี
หบแต่คลักหบแต่ไออย่างเจ้าค่ะเนาะ
แต่ น่าแต่ว่าสมุนไพร
อืม มันพอหก
อันนี้ก็หาได้ตามธรรมชาติเนาะไม่มียาไม่มีการฉีดยาใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นขนุนบ้านนี่แหละ
ธรรมชาติ ไม่มีไม่มี มันก็ฉีดทำไมต่างไปตี
พอหกสิบพอพอมันจะเกิดความดันใส่ทางติ
อืม
สี่อาหารพื้นพื้นบ้านยืน
เราชอบกินกระบอก
พื้นบ้าน
อืม
ไหนจะโบกไม่มี
นี่คือใหญ่
โอ้โดนมือ
มะขามครับใคร
อันนี้
หนูก็ชอบ
ว่าจะบอก
นี่ยังแกคิดเลยเว้ย
หนูก็ชอบ
กินมะขามเหมือนกัน
หนูก็ชอบ
แล้วก็กินได้ล่ะ
อืม
พอแล้วมั้งเยอะแล้วใส่มะเขืออีก
โน่
อืม
หูเต็มเลย
ดักเจอได้นะไปไง
พอทักคลานเจ็ดจะมือเด้อบายมัดชนังติดเด้อไงแน่เด้อ
อือฮะ
พอเมนูพอชอบ ชอบกินเมี่ยงตำเมี่ยง
อ่าแล้วก็ตำนะคะ
ต้องเลยจัดเนาะ
อายะ
โอ้
ทำ
โอ้ยเจ็บ
ย
เอ็ดบอกเอ็ดเลยบอกเอ็ด
ซีอ๋อ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ
อืม
บอกไว้ละเอียดเนาะ
ละเอียด ละเอียดพอประมาณ ชอบนั่นเอง
เอาชอบ
อืม
อืม
เอ๊ะบอกตอนนี้ก็มันจะไงมันต้องมีคลับพอง
ตัวเรื่อยๆอ๋อ
อืม
ต้องมี
โอ้ยกับประเด็นก็ตายเลย
ตรวยพองค่ะ
มีฟองคลับฟอง แล้วพบเลยบายกับบานพบ เพียกับบานแล้วแต่ชอบ
หบเรียใบจังไหน
ไงนี่
ใบ
ข้าว
บายเอา
กระดัง
ถ้าข้าวรอเพราะ
ไม่ว่า
นี่ก็ใส่อันนี้ด้วยนะ
นี่
บอลเล่นเออเออฟังเลยเม็ดเราอ่ะ
มะเขือ กระเม็ดหมุดพองค่ะ
ตรับสมไปเดิมดอกตรับโนตามตโมก
อืมกระดักทั้ง
มัน
เออ
ตรับบรมราชนะมั้ย
เหลือง
จ้ะ
ไอ้ตุ่มไอ้จักหมดตั้งกรอบเวียเลยอืมจอก
อืม นี่แหละ
น้ำ
นี่นี่นี่เขาใส่
บ้า
ดัก
อะไร
ทั้งเม็ด
ตรับ
เขา
มันเลย
ตรับเลืองนะดักตังเกลือบอย่าพองเลย
เขายาเนี่ยนะ
หลายๆคนแบบอาจจะไม่เคยกินเมนูนี้นะคะทุกคนเพราะว่า
กระเด็นเลย
กีเฮาถ้าเป็นเมนูจากสมัยไปเดิมกินนมโฮบเนาะ
อืมคนโบราณก็พากินอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าเมยก็เคยกินแหละ เพราะแม่ตำให้
ไหนจ๊ะ
หนูก็เคยกิน
กิน นี่คือความโชคดีแบบว่า เมยนี่คือพ่อแม่ชอบทำกับข้าวแบบบ้านๆเด้อจ้ะ
หนูก็เคยกินนะ
ก็เลยได้กิน เหรอมั่วแล้วเองเพิ่งเกิดเอง
หนูอยากกิน
เองเพิ่งเกิดเมื่อวันนั้นวันนั้นเองเองอย่ามาขี้โม้นะ
แต่หนูอยากกินอยากกิน
นี่ใส่สีเหลืองแล้วก็เป็นสีสันเลย
หนูอยากกินวันนี้ หิว
ใส่หมด
หิวทำอย่างก็กินได้เนาะเผ็ด
ไม่ผิด
กินอะไรคนคนที่หิวน่ะ
พูดพูดพูดตามเหมยดิ พูดตามเหมยดิ บอกกระดอคนอร์ พูดดิ <laughs> อันนี้คือร้านด้วยจ้ะพูดเขมรไม่เป็นเลย โอ้โห
ว่าที่โอว่าที่
แค่ไหนแค่นั้น
พูดพูดตามเหมยดิแล้วเดี๋ยวให้ตังกินขนมบอก
บอกกระดอกนั่น บอก
บัก
กระดอ
กระดา
คเนอร์
ขนัน
บอกกระดอกนั่น
มาตุ๊ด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  หอม
หอม โอ้โหยังกินข้าวอีกแน่นอนกับพ่อวันนี้
หอมเหมือนใบไม้เลย
หอมเหมือนใบไม้
หอมเหมือนใบไม้มันก็คือใบไงใบไม้ไง
มันหอมอ่ะ
แหลกเลยนะมะเขือน่ะแค่นี้เองแหลก
เออ หรือปันแตรยอแลกติดไอ้หรือปันแตร
ออกมันกับข้าวกินเลย
แหลกอีกก็ได้
อืมอ่าดักไอตาติดปรุงบ่
หนูมีข้าวแล้ว
ปรุงอ่ะต่อไปคือ
ต่อไปแม่จะใส่น้ำมะขามอ่ะ
มีข้าวเจ้า
นี่ใส่ทั้งเม็ดนี้เลยใช่
จมนี่เนี่ยดักคนตรับเลย อ่าใส่ทั้งเม็ดเลย
นี่
หนูมีข้าวเจ้า
ที่เด็ด ดักอ่าประจุมปื้นแล้วก็ดักตังเกลือบยังไงเลย
ข้าวเอาไปกิน
ใช่ถ้าใส่ทั้งเม็ดเลยเนาะเพาะเนาะ
เออทำไหมต้องกรอบ
อืม
อยากกินข้าวของตัวเอง
เลย ต้องกรอบครับโอ้อันนี้
ข้าวโอ้
ขาวหอมหอม
นี่แหละ
โอ้ขอใส่ก่อน
โอ้ให้ใช้ก่อน
โอ้แย่งข้าวมันไก่ก่อนนะ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊
สองช้อน
อันนั้น อันนั้นอันนั้นเอาข้าวด้วยไหม
ะ
โอเค
แต่ว่านี่มีแล้ว
ใส่สองช้อน
อืม
ไม่เอาเงี้ยว
แล้วก็ผงนัว
โอ้อร่อยนี่เนาะ
อันนี้ออก
กินให้เหมยดูหน่อยดิกินให้หมดดิ
ยังไงมาเจียน
ไอ้ย่าอุ้ยฉลาดอุ้ยอุ้ยเก่งอุ้ยไม่ได้ถ่ายเลยเมื่อกี้ คนฉลาดเขาเทข้าวลืมเลยดักสการแต่
อะไรนะ
สวย
เยอะเกินไป
สวยเหมือนเด
โอ้จะบอกเพลิงเต้น
ม
อืม
กีฬาเต้นตาตาม
ดักสการ
นำหน้าอันนี้
ปรุงรสก็คือเหมือนตำทั่วไปแหละ
สวยไหม นี
อืม่
แต่เกมมันเซาดักไอ้ ไอ้จูโกรยเนาะเพราะว่า
ยาสบายห้อง
อืมใช่ใส่มะขามแล้ว
มี
กินข้าวด้วยไหม
ใส่มะขามแล้ว
ทำเปียกไหม
อาปูเอาอันนี้
นี่ไงใส่มะขามเปียกแล้ว
อืมอืม
อ่ะยังชิมได้ยัง
แล้วกินข้าวกินได้ไหมแม่ โอ้ใบพักไหม
แอม
เดี๋ยว
ยังชิมกับช้อนเลย
อืม
เต้ยังชิมนี้นะ
มีเนื้ออยู่ตรงนี้
อืม
อยากจูบเปิดเด็ดได้
อืม
โอ้ย
เอาน้ำจิ้มมาใส่
อร่อย
อืม
มันจะมีความ
อร่อย
อืม
ฝาดฝาดนัวนัวๆเนาะ
อ
อืม เออหน่อย
ร่อย
เป็นไง
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อย
อ่ะดักจานมั้ง
เขาจะเขาจะเอาดักรับคาร์เอ
เพราะดักจานจานลาดนู่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาจากนี้เนาะ
ใช่
ใบสราก็เกิด
อืม
สราแบบ
ในสรอกกราวยืนเขาบอกเราขนาดนี้
ยมบัด อืม
โอเค
หิวยัง
นออย่างนอ
อืม
ขอกิน
ทำงานกลาง
อ่ะอาเมะ
ก่อน
ทำงานพักกลางวันก็พากันตำกินเมี่ยงแบบนี้แหละ
นะ
นี่ไง
เหมือนกับตำเมี่ยงกินเมี่ยงนี่แหละ
โอ้ยน่ากิน สีสัน แต่แซ่บ
ตั้งนาน
แซ่บอยู่ แซ่บมากนะเนี่ยนะ
วันนั้นเนี่ยจะไง วันนั้นเนี่ยจะไงจะถูกใจ
อร่อย
ตั้งนานจัด
มาเจ้าวิญญาณคือแรกอร่อย
นานจัดแน่ตักเร็ว
เสร็จเรียบร้อย บอกกันนะบอกกระดอกขนอร่อยให้พ่อกินข้าวตอนเย็น
อืม อืม อืม
อืม
อ่ะพ่อจัดการ
อืม
อืม
อ่ะโหบายยังได้เนาะเฮ้ยยืง
อืม
ได้ไหม
อืม
บ้านๆเลย
อืม
ได้จะไงเนาะ
น้ำจิ้มโอ้มันกินได้มันเผ็ดเหมือนกัน
โอ้ยแม่เอาไหม
อ๋อไม่
เอา
เออดักได้เนาะ
ไม่ค่อยนี่หรอก
อืม
อ่ะให้พ่อชิมมือมือ
อืม อ๋อมันได้เลยหนูอ่ะ
อืมเอา
ได้ดักได้เลย
ตุกอ้อยจ้าเอา
เออได้อร่อยมากเลยเนี่ย
ไม่กิน
อืม
อืม
อร่อยไหม
เยี่ยม
ของชอบของพ่อ
แซ่บ
อร่อยมากเลย
ตอนกลางวันนะพ่อชอบนี้เอง
อืม
นี่ทุกคน
เรากินไม่ได้
อืม
ก็ใส่มะขามทั้งเม็ดอย่างนี้แหละลูกนี่
มะขามพอดีเลย
เตียนไหน
มะขามทั้งเม็ดอย่างนี้แหละ
พอดีเลยเนาะ
อืม
ลูกเนี่ย
อืม
เรากินไม่ได้
อืม
ไม่
แล้วมันเปรี้ยวแบบเปรี้ยว
ชะงันกลมๆเลยพอดีเลย
สบาย
อืม
อืมแซ่บอย่าบอกใคร
อืม
บางคนไม่รู้นะเนี่ยว่าตำเมี่ยงกินแบบนี้ได้
อืม
อืม
อันนี้
ดี
อืม
มันคืออะไร
อืมของอร่อยโบราณเนอะ
ดีนะเคยกินตั้งแต่เด็กน้อย
ปู่ย่าตายายผมบอกว่าชื่อ
อืมวันนี้ให้พ่อเลยโชว์
อืม
กินแซ่บไปเลย
อืม
โอ้ยมือเอาสิบายได้ช่วย
<laughs> เพลกนะทะไดเชวง เขาบอกว่าคนถนัดซ้ายแม่ยายรัก เกียวทาคนถนัดซ้ายนี่คือสาย
ซ้ายหมดเลยพ่อน่ะ
สายศิลปินบอกแต่พ่อบอกว่าร้องเพลงก็ไม่เป็นเลย
อืม ให้ลูกหมดแล้ว
<laughs>
ให้ลูกหมดแล้ว
เอาคนอ่ะ
ให้ลูกหมดแล้วเออจริงอ่ะกินโชว์หน่อยนะกินโชว์แซ่บๆให้เหมยดู
อืม
อ่านุอาแซ่บๆหน่อย
หน่อยดิ อ่ะถึงคิวถึงคิวถึงคิว
อืม อ่ะ
อังคิวออนิวอ่าหนูกินข้าวมัน
ไหนไหนกินยังไงนะ
ลึกลึกไม่ได้เลยเยี่ยม
ไก่
กินยังไงนะ
อืม
อ่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวดูเด้อ อืม
อ้ำอ้
อ๋อ
อันนี้
ำอ
อืมอุ้ย
ม
ข้าว
อร่อยเลย
เป็นยังไง
มันไก่
อร่อยไหม
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ยเต็มปากเลย
แซ่บ
แกราเต็มสิบายเยอะ
ไอ้บายแจ้เหรอ
ยังมือนะ
นี่ไงนี่ไง
ไปสองจากได้
โอ้ยจะงานมาบางโบนี่
ไม่ใช่
ไงมันเตียนฮะ
ข้าวข้าวเก่าสาม
งานมาเตียน
อืม
ปีผ่านมาแล้วเนี่ย
อืม
ข้าวแม่นะข้าวเก่าสามปีผ่านมาแล้วยังมือร้อนนะ
อืมก็ยังสวยอะ
อืม
เนี่ยซีแบบมะโขบบานๆยังคิดถึงเลยอะ
อืม
เหนียวนุ่มเลย
แบบ
อืม
แบบนัวเลยอะ
อร่อยใช่ไหม
อ่ะ
ข้าวข้าวนุ่มกว่า
บันไซบันทลาม
นุ่มมาก
มันเบียดเลยนะนี่
ข้าวนุ่มมาก
ไม่สู้เลย
อืมอืม
ข้าวอะนุ่มกว่า
อืมครับ
ก็เป็นตากจากมโนลังกระบิดจะมาเฮย
อืม อร่อยมาก
อืม
วัน
คน
อืม
แม่ลืมกดอัดเมื่อกี้ไปหลายคำแล้ว
อืม อืม อืม
อืมอร่อย
อร่อย
อร่อยยัย
มาบ้านก็แม่สรรหาให้แต่ของอร่อยอร่อย
สรรหาแต่ของเป็นบ้าน
อันนี้ถ้าอร่อย
อืม เจียดเหรอหกใบลองมาพันนี้
อืม
บอกไม่ถูกอะทุกคนมันนัวมัน มันกลมกล่อมอร่อยเข้ากันเนี่ย
อืม อืมดอกมวยจานล่ะ
อืม
ดอกมวยจาน อืมเราจะมาหนอนเป็นรังอะไรเออนักกันอ่า
อืม
อืม อ่ะมาเนี่ย
อายุจังไง
อืม
อืมจบต่อว่าสงสัยมัดใบพอเอา
หาม
อะไร
อันตัน
ไม่อยากวางน้ำน้ำจิ้มหนู
อ่ะ อืม
โอ้ เผ็ดแซ่บความเปรี้ยวแบบพอดีเลยความเปรี้ยวของมะขามนะคะ
อาปูอยากกินเนื้อ
อืม มะขามตำทั้งเม็ดเลย
ใบมาถนังพอเอาไหม
เออข้าวแม่อร่อยด้วยเนาะ
อืมพอดี
หุงเหนียวนุ่มเลย
อืมซอสเจเลีย
ไม่รู้จัก
ข้าวก็นุ่ม
อืม
ครับ
อืมข้าวนุ่ม
แม่แม่มันจะโฮบายจะเรียเจ
อืม
โฮบายแต่ราบายจะเรียเฮ้ยเสร็จเลย
เออ
อืม
แต่กำลัง
อืม
อืมถ้าไปฉันเองรึงๆแต่
ไปละ